แต่นี้เรามาดูมือนะคะรูปมือพื้นฐาน อันนี้พี่จะไม่เรียกว่า <laughs> จะเรียกว่ามือพื้นฐาน คือจะเรียกว่ามือคนงานก็แล้วกันมันไม่ใช่พื้นฐานหรอกนะคะอ่ะคุณดูนะคะสังเกต มืออะไรก็ได้อ่ะนะ ใครเอาขึ้นมาดูอ่ะ เส้นชีวิตเอ้ยขอโทษเส้นใจสั้นในมือขวามีความรับผิดชอบงานไหม
ไม่
มีคนหางใจแตกหางสอนไหม
ไม่
อ่ามีความ ตัดสินใจเร็วไหม
เร็ว
ใจร้อนไหม
ร้อน
ไม่มีเส้นเสาบังคับชีวิตใช้ตามสบายไหม
ไอ
อ่าเอวังด้วยประการชนี้ ใจกว้างไหม
ว้า
อันล่างสุดไม่ถือเป็นเส้นเสาหรอกครับที่ออกจาก
ดื้อ ดื้อด้วย
อะไรฮะ
อันล่างสุดอ่ะ นี่มันเป็นเส้นสมอง
ไหนคะ
มันมีเหมือนที่ออกจากเนินจันทร์ขึ้นไปอ่ะพุ่งไปหาเนินเสาอยู่
แล้วมันยัง มันยังไม่ได้เข้าไปในเนินเสาไม่มีเนินจันทร์ค่ะ ยังไม่ได้ขึ้นมันหยุดแค่นี้เราไม่นับค่ะ มันหยุดไม่ไม่แค่นี้มันไม่ไม่ได้นับถ้าจะนับเนี่ยเราให้เห็นโดยชัดเจนเพราะพุ่งขึ้นไปตรงฝากกลางตรงนี้เข้าใจไหมฮะตรงนี้พี่ยังไม่นับ ถ้ามืออย่างเงี้ยคุณไม่ต้องไปดูเส้นวาสนาถ้ามีคนช่วยเหลือก็ไม่ได้อะไรมากมาย นิดๆหน่อยๆไม่ไม่ถือว่ามีอ่ะ คุณไปทายเขาก็ได้ว่าคุณมีคนอุปถัมภ์สนับสนุน ทายได้ แต่พี่ไม่การันตีให้คุณนะ เพราะพี่ไม่ได้ใช้ อะไรไม่ชัดไม่เล่น นะคะคุณทายได้เอาเลย <laughs> นะคะ นะคะ และเป็นไงฮะแล้วจะประกอบกับร่องผิวหนังที่หยาบ นะคะอะไรเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ ไอ้นี่ยังดีกว่า นะคะ ร่องผิวหนังหยาบใจกว้างไหมคะ อ่าพี่มีแต่ให้ จนพี่ไม่มีอะไรจะให้ พี่มีแต่ให้แต่พี่ไม่รู้จะเอาอะไรจะให้ เห็นไหมฮะแล้วมีคนนี้เอามาทำไม นะคะอ่ะนะคะคือเราเรียกว่าเส้นหลักเสียหมด รวมทั้งร่องผิวหนังที่หยาบด้วยนะคะความอดทนทางด้านจิตใจไม่มี นะคะ แล้วบางทีเนี่ยเขาทำปูนทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมือเขาสากจริงแต่พอจับจริงๆแล้วนิ่มได้นะ อ่าคุณลองจับสินะมือเขานิ่ม แต่เราต้องบีบนะแต่มือเขาสาก นะคะ บางทีขี้เกียจ นะคะ ต่อไปเป็นมือทำประโยชน์นะคะ มือทำงานอันนี้พบได้ในมืออซอมือในแพทย์อะไรพวกนี้มืออย่างนี้เขาเรียกว่ามือสั้นๆเป็นมือลุย นะคะมืออซอนะคะ เป็นมือที่ พี่มองรู้สึกท่านปูตินก็เป็นนะ ปูตินนี่มือสั้นนะ อ่ามือสั้นฉะนั้นคนที่เป็นมือในลักษณะนี้ ถ้าเขาเป็นผู้บริหาร เขาก็ต้องติดตามผลงาน เขาต้องจี้ต้องติดตามผลงานคือไม่ได้เหมือนพวกมือยาวมือยาวพวกนี้จะนั่งสั่ง แล้ววางระบบแต่พี่ว่าปูตินนี่ต้องตาม นะฉะนั้นเราจะไปใช้ว่า ปูตินลูกน้องยิงปูตินยิงด้วยนี่ไม่ใช่ <laughs> เรา เราจะต้องใช้คำว่าติดตามผลงาน นะคะติดตามผลงานไม่ใช่ว่าปูตินสั่งให้ยิงแล้วปูตินเราลงไปยิงด้วยไม่ใช่นะคะ แต่ของพี่อ่ะลูกน้องเห็นไหมมือสั้นๆลูกน้องทำพี่ก็ทำด้วยนะคะมือสั้น นะคะเพื่อติดตามผลงาน อ่าฝ่ามือยาวก็ถ้าฝ่ามือยาวเนี่ยจะไปในระดับบริหาร นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะอ่าก็มองดูฝ่ามือเหมือนมืออซ้อไข่ไปไหนวะ เนี่ยมือแบบเนี้ย อ่ามือสั้นๆนะคะ มือสั้นๆไข่ลองพวกมืออซ้อมาพวกนี้ได้หมดแล้วก็ไปอ่านในเส้นกันอีกทีแล้วเรากำลังวิเคราะห์เรื่อง อ่าความสั้นของมือนะคะ มือสั้นเนี่ยบอกว่าเป็นคนลุย เนี่ยอย่างเงี้ยมือขยันเห็นไหมฮะรวยนะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ รวยแต่ว่ามือสั้นๆเขาเรียกเป็นมืออซอต้องดูแลติดตามอะไรประมาณนั้นเลย คุณดูเจเล้งดิ นั่นแหละแต่แกก็ไม่ถึงกับล้างห้องน้ำเองหรอกแต่ก็ต้องทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ นะ อ่าบางทีก็ทำเองกับข้าวกับเครื่องแกก็ทำ
อาจารย์คะแล้วถ้ามือสั้นๆมีผลกับเดินมาตรฐานอะไรอย่างนี้
อ๋อเนินเดินต้องมาดู เนินบางคนอ่ามือสั้นนะคะ แต่ส่วนมากเนินไม่ค่อยนั่นหรอก ไม่ค่อยกว้างแต่ก็ไม่แน่นะบางคนก็อย่างน้องสาวพี่เนี่ย เขาตัวเล็กกว่าพี่นะ มือเขาก็ไม่ยาวนะมือสั้น แต่เนินเขาก็กว้างนะ นะคะพี่อ่ะมือสั้นนะแต่เนินพี่สามสี่นะ นะเนินอาทิตย์พี่เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมฮะ อะไรฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ย คนนี้นะคะถ้าเผื่อไปทำการค้าแล้วก็มองเส้นเป็นหลักเลย นะคนเนี้ยมือทำเขาเรียกมือทำประโยชน์หรือมือลุยงานอะไรประมาณนี้ นะคะ มือสั้นๆเป็นมือลุย เป็นมือติดตามผลงาน ต่อไปจะเข้าไปเป็นมือนี่เห็นไหมฮะ อันนี้มือความคิด นะคะ จะไปเจอพวกที่นั่งออฟฟิศอย่างเช่นระดับบริหาร อย่างสมมติว่ายกตัวอย่างน่าจะเป็นแบบ คุณสารัตอย่างเงี้ย มองคงไม่ได้ถึงกันนิ้วยาวมาก คงจะเป็นฝ่ามือยาวแล้วนิ้วอย่างเงี้ย พวกนี้จะคิดตลอด เหมือนพวกฝรั่งอะนะคะ เขาจะคิดไอ้นู่นคิดไอ้นี่เนี่ย ฝ่ามือยาวแล้วนิ้วจะเป็นแบบเนี้ย จะไปเจอพวกระดับผู้บริหารที่แต่งตัวสะอาดสะอ้านเนี่ย พวกนี้จะเป็นคนคิด นะ มือความคิด นะคะ เนี่ยจะเป็นลักษณะฝ่ามือยาวนะ แต่นิ้วก็ไม่ถึง กุดสั้นมากแต่ไม่ถึงกับยาว ถ้ายาวมากมันจะเป็นศิลป์ไป นะคะ แล้วมือต้องเป็นสปริงนะ แต่เนี่ยมือหายากนางในวรรณคดี นะคะ จะเห็นก็มีมือสมเด็จ มือปรัชญาไม่ใช่ปรัชญา มือปรัชญา ดูมือไข่ได้เลย นะคะ ข้อนิ้วโปนเนื้อแห้งมือแบนบาง เป็นลักษณะของผู้มีความเชื่อมั่นตัวเองโดยยึดหลักการและมีหลักการที่แน่นอนชอบอิสระ ไม่ชอบอยู่ใต้อำนาจใคร รังเกียจการคอร์รัปชัน มุ่งมั่นปรัชญาเพื่ออุดมการณ์ไม่สนใจทรัพย์สินเงินทอง ชอบช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เออ จิตอาสาเนี่ยเขาชอบ มักพบในนักประพันธ์ที่มีอุดมการณ์หรือนักประพันธ์ไส้แห้ง ถ้าเป็นข้าราชการหรือบุคคลในเครื่องแบบจะไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งนั้น ถ้าเป็นบุคคลในเครื่องแบบ อยู่ยศแค่ไหนมึงก็คงจะอยู่ตรงนั้นต่อไป <laughs> นี่เข้าใจไหม นะคะ อ่ะ ต่อไปเป็นมือชนิดผสมนะ ผสมก็หมายถึงว่า มีใบพาย ใบพายนี่สอดรู้สอดเห็น มีปรัชญา มีอะไร และบวกกับเส้นเสาหลายเส้น ในมือซ้าย เส้นเสาหลายเส้นในมือขวา พวกนี้เหมาะกับงาน sales marketing การตลาด นะคะ จบลงด้วยประการราชนี้